กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC วัดสกุลทุกคนเนาะ ตอนนี้สะทองกับสีไปใส่บาตรพ่อแม่พี่น้องก็ รอทางปัจจอยเพิ่นแต่งโตเนาะ นี่กะยังบริหอดใส่กระเหือแต่เหือแต่นั่น สะทองเป็นคนเหือหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็รอทางปัจจอยเพิ่น เพิ่นยังบ่นะ ฮ้อนฮ้อน ฝนตก2-3มื้อเนาะติดกัน แต่มื้อนี้รู้สึกว่าแดดออกพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเทิงฟ้าก็ยังมืดอยู่เนาะ ฮ้อนแห้ง ก็ต้องเป็นคนขี้ฮ้อนอยู่แล้ว ต้องถือกระดาษทิชชู่ไปนั่น ติดหน้าติดตา กะทางป้าจอยเพิ่นกับน้องสาวเพิ่น สิได้ย่างลงพ่อแม่พี่น้องเนาะมันเปื้อนหลาย อีกอย่างหนึ่งลุงบุญเพิ่นก็เอารถไว้ทั้งเฮือนลุงเฮิมพุ่นเนาะก็ บ่ได้เอารถออกมา สิย่างไปพ่อแม่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แต่งตัวพ่อแม่พี่น้องมาเนี่ยย่างไปเนาะ
สบายดี
<laughs> ย่างเอามาเนี่ย ลุงบุญบ่ได้ลงเนาะ
บ่
เอาลูกพ่อแม่พี่น้อง
เงินสดอยู่ข้างหน้า
แมน
ลูกลงไป
โอ้โหเนาะเพิ่น ไก่เฮือนเฮาพอดีเนาะ
เราตายอันนั้นนะ
ฮะ
เราคลอดลูก
ขอลูกบ่
เราตายในท้องเลย
ลูกก็ตายบ่นะ
แม่ลูกเราตายก่อนแล้วจังเรา
โอ้
ไปแล้วไม่มีคนฉีดยาให้เราเบ่งเบ่งเบ่งเราเมื่อยเบ่งเลย จังพายแล้วเราตาย
โอ้ โอ้ยอีโตนเลย สิหลายคนเฮานี่ เพิ่นเว้าอย่างนะเฮ้ยอันเพิ่นเว้านะ แม่ม่านอันห้องตายมื้อหนึ่ง100เทื่อว่าเพิ่นเว้านะ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องไอ้เปื้อนแท้เด้ แซ่อันผ้าบ่ได้เอาแพร่บ่นะ ตะกร้าบ่ ใส่ตะกร้าพ่อแม่เอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่ขันเพราะว่ามัน แม่น เอ้าเพิ่นเผาบ่นี่เนาะ
เพิ่นมาชักยาเลย เพิ่นว่าบ่ตายนี่ชักยา
เออก็ยาแล้ว เฮาก็บ่ได้ว่าหยังดอก แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอาเข้าเฮือนเนาะเอาไว้เดินแล้ว อีโตนได้พ่อแม่พี่น้อง ห้อยรถไถบ่เฮ้ย ฮะ ไปใส่บาตรก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เป็นตาอีโตนเพิ่นอยู่นะเนาะก็บ่มีคนละไปทางนี้ไปยังเฮ้ย ไปทางห้องสีแล้วพี่ เปื้อนได้ทางนั้นน่ะ เดี๋ยวไปเลย อยู่ใกล้ๆเฮือนแถวทองเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเข้าทางออกเนาะออกกันเนาะ คนตายวานนี่ คลอดลูก งองเอาเด้ ภาพมันก็สิสั่นแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่จักฮื้อสิ้นฮื้อเสื้อ <laughs> ขี้ตม โอ้ย โอ้ย ฮะ ไว้บ่ได้เด้ บ่ได้ย่านสิ้นเหียได้ ย่านขี้ตม <laughs> บ่ ไปฮอดพุ่นก็จักสิไปทางใดอีกนี่ ฮะ ลัดเดียวบ่ ไปลัดพี่ซะ ไปได้บ่เฮ้ย <laughs> ได้อยู่ดิ <laughs> เอายายเฮ้ย ว่าสิใช้หิ้วให้อยู่ เพราะว่าหนักเลย สาว โอ้ย ไปหันบ่นะ
ไปนี่ไปให้สั่งเลย
ไปหันแล้วเนาะ ไปหาล้างแข้งล้างขาเสียได้บัดนี้ ขานี่ <laughs> กันอ้อมมานี่เลย เห็นว่าไปไว้กระถากันนี่เด้อ ฮะ บอกแล้ว มันต้องฮอดวัดก่อนแล้ววะ แม่น
เพื่อนเราเข้ามาเลย งัวกับไงอ้วน ขี่เพื่อนเรา
ว้าว พาจะเกือบงาม <laughs> สีฟ้านึงอันนี้
เขียว
เขียวอ่อนเนาะ อ้าว รถจักรเพิ่นก็ยังหมุนมาเนาะ ต้ม อย่าล้มก้นขี้ทางลงปานนี้ ใส่บาตรแถวนี้จักสิเป็นได้เนาะ ว้า ปีนหนึ่งบัดนี้ อู้ ว่าแบบว่าถ้าสิลงแฮงก็ย่านขี้ดินเป๊ะ ว่า ฮะ เอาเฮือบ่ บ่มีเลยเฮือน่ะ เฮ้ย เมื่อยเนาะ หนักเด้อพ่อแม่พี่น้องหาสุดนี่
โอ้ ตัวตลาดมานำมาตัว
ฮ้อนเนาะ ฮ้อนเนาะ คนขี้ฮ้อนเว้ย
ยังตัวเฮ็ดต้นบ่
บ่ ถวายเงินให้พระสงฆ์ ของแม่ ของแม่เพชรดาวอน <laughs> แม่ฮักข่อย
แล่นย่างเด้อ แล่นเนาะ
ก็ได้ใส่อันนั้นให้เราพร้อม 100,000 ให้เราอ่านนะ ให้สารวัตรเพิ่น เฮ้ย เกิบใหญ่กว่าตีนเนาะ ผัดตอนขึ้นไปอีกเลยเนาะ
เบิ่งเกิบเฮาน่ะ ไปแต่เอาเลย
เออ ใส่เกิบงามลุยขี้ตมดิเฮ้ย ยังงามแล้วเนาะ บ่แม่นคนนั่นเขาขึ้นเบิดแล้วบ่เฮ้ย คือสมัยจะมีแท้
คุณน้องบ่ได้เทศ คืนนี่นะตอนนั้น 3 โมงนะ เขาสิว่า
คืออยากคือเสียงแบบเพิ่นเปิดเพลงยาสู พระเยซูอหย่างเนาะ ถ้าเพิ่นยังบ่ไป ยังบ่ถิ่มดอกนะเฮ้ยเนาะ สิมากินทานนำลาวอยู่เฮ้ย <laughs> มันใกล้เฮือนเฮา ใกล้ได้ โอ้ เปื้อนกับเปื้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้หญิงว่าลูกแล้วนะ โอ้ น้อย ตายแล้ว
ไปจุดปากนะ ได้โดนนะ คือสิบ่ตาย
บ่ คือว่าแล้วดวงไฟดวงมันนะเฮ้ย อันนี้ก็เว้าบ่ได้
ไปกวดห้องหมอ ย่ายังไปฉีดวัคซีนนะก่อน นี่เขาส่งห้องหมอแผล
ตาย อีโตนเด้ การมีลูกนี่ก็ได้
คนมาเนาะ
บ่มีเลยฮะ ฝนตกแน่อีกอย่าง ฝนตกแน่แล้วก็อีกอย่างก็หลายๆ อย่างนะเฮ้ย ฝนตกแน่ใส่บาตรแน่ รู้สึกว่าสินมันเป็นอมยุ่มอยู่บนท้าย <laughs> เออ เพราะว่า
จริงๆ ใช่ เขาบ่ได้เบลอขนาดนั้น เบลอเป็นเครื่องเลย
คนน้อยๆ คนน้อยๆ ถือเกิบไง
เช้ามากัดเกิบ
หมากัดเกิบดีมันบ่กัดวัดกูคูเนาะ
แต่ว่าคืออันเจ้าของคนทางหัวแห่แห่อยู่
เจ้าของหัวเฉยบ่
เป็นจังนี้เฮ้ย เอ้ย คุณมาเพื่อนเออก่อนสิเปลี่ยนค่ะ เบิ่งหมาขนาดแม่นหมาเขายังแดงมันยัง
เออ เดี๋ยวติดผู้บ่าวอะ สองเทื่อแล้วบ่นะ
บินให้น้องชุดได้ดิ
สาวผ้าสิปินมา สาวผ้าสิปินมาอัน เฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวล่ะ
เสือบ่งามเนาะ เสือบินไปบ่
สงสารได้ติ ว่าจะหิวเปลี่ยนเพิ่นก็ยังว่าหนักกว่าเฮาอีก
ที่ว่ามันนักเติมเนี้ยอยู่ว่าเจ้าขางเอาได้นักเลย
เออเจ้าว่า <laughs> ว่านักก่อนเจ้าว่า ลองดูเจ้าว่าใครแน่จ้ะ
โอ้นะเห็นละ ขางยังมีจักสินแล้วเหรอ
น้ำผิงใส่ชุดงามดิ
นั่งกินเพื่อสิ เอายันมาพันเอาละ
อู้ยางเพิ่น ว้า
แม่ไปสบายดีไหม
จะเอ๊ะก็ใส่ชุดงามแต่ว่า ลูกไผว่า
โอ้ยสบายดีไหมอ้วนไหม
เฮ้ยสบายดีกัน
สบายดีเถอะลูก
ก็ใส่ชุดงามแต่ว่า
ไปสบายดีไหมอ้วนไหมลูก
ฮะ ฮะ
นั่น
ใช่ลูก
ไหนไปเลยแม่แม่ไหม
ไปป่ะ ทูจ้ากันทูจ้างามกัน
ทุจ้ากัน
ทูจ้างามกันมาชุดงามแท้อัน ทูจ้ากันทูจ้างามกันเอ้ยเอา
ยิ้มหวานยิ้มหวานแล้วกันยิ้มหวาน
ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกันยิ้มหวานใส่ดิยิ้มอยู่พี่ช่องหาไพ่นะ
เจ้างาหุ่น
ช่องหาป้าจอยนะป้าจอยยิ้มหวานให้ป้าจอยนะ
ยิ้มหวานอยู่ลูก
พิง ยิ้มหวานให้ป้าจอยนะ โอ้ยเพิ่นห้องแล้วไปก่อน
โอ้ยไปไปไป
ไปไปไป
เถิงบรรดา
พิง
ออกตนญาติโยมเนาะผู้ญาติโยมเนาะ อันลงมาแล้วค่ะผ่านได้ไปเด้อที่ได้เข้าสู่พิธี
สู่พิธีล้างตีนก่อนเด้อเฮ้ยขอล้างแน่เด้อเฮ้ย
อาอยู่ทางตะวันตะ อยู่ทางเราทำเด้อจัดเตรียมให้ลูกที่เที่ยว ตายไปเด้อไปเด้อ
ไปแล้วไปแล้ว
ใบสลากเอามาให้สารวัตรใหญ่ดูเด้อใบสลากของเขียนน่ะ
นั่งอยู่ทางสาวใบ ทางสาวบุญเพิ่น
เฮ็ดน้ำผู้ใดเนาะเอามามอบให้สารวัตรใหญ่เพิ่นเนาะ ว่าแล้วว่าบ่ได้ยินเสียงอ่านก็บ่เป็นเนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จับกล่องบ่ได้แล้ววะ
ดาเจ้าทั้งหลายเป็นเก่า
ลงมาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ
กาบสังเกพระเจ้าอันทรศักดิ์วัดว่าราชาธาและเจดีย์ตนที่มหาโพธิ์เจ้าโกศจุลามณีมีเทวดาเจ้าที่เจ้าทาน
คนบ่หลายช่ำ สบายดีเด้ อ เอา เอา เอาลูกไผ่นี่
เจ้าบ้านเจ้าเมืองทั้งหลายพุทธาพุงขาทั้งหลายขอกราบไปอาราธนา
บ่ ลูกไผ่หัวยองๆนี่ เฮ้ย อันนั้นแหละหมู่เจ้านะ
ขอพรมาหากินทางท่านจำนำโมทนาทาน
ได้ย้อนอยู่นะเฮ้ยได้ย้อนอยู่เฮ้ย
ดอมพงขาทั้งหลายหมดทุกตนทุกองในกระบัดนี้ก็ขาเถิ
เฮ้ย บน เอาลุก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 คนเก่ง
ด สัพเพกาเมจาโรเปเจโยสุขาลตเสจตาริเกวิมานิติเปรเท
นำมือได้สุด โอ้มาเป่าให้มา
ชงติดชง
จาคาเม
เดี๋ยวถูจากัน
สบายดี
ตุ
สบายดี
สบายดี
สัมโพธัสสะ
ไม่อ้วน
นะโม
ไม่อ้วนลูกสาวเจ้า
ตัสสะ ภะคะวะโต
โลกใส่ นี่กระดาษชูว่า
สัมมา
กับ
สัมโพธัสสะ
ส สบายดีไหมอ้วนแม่บัดนี้เอา
อิ มินา
ขีดินถือกันแล้วนี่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 
สักกา เล นะ
ไว้
ตังโพธังอภิปูชยา
สบายดีไหมอ้วนก็เอากระดาษทิชชู่ไหมอ้วนเช็ดนะ
มา
สบายดีก็สบายดีคำยังกินน้ำนะ
อิ มินา
อ้าวก็ลอยอีกเลย
สักกาเลนะ
เดี๋ยวแม่อ้วนจะบไปหาเลย
ตังสัมมา ภิปู
สบายดีกัน
ชยา
นั่น
มา อิ
ย่านได้เจ้า
มินาสักกาเล
น้องวิวดีเห็นมาหอดก่อนเลย
นะ ตังสังฆังอภิปูชยา
โอ้หอด
โอ้ยลมเลย
มา
เอาเมิน
อะระหังสัมมา สัมพุทโธ
คนบ่หลายซ้ำเที่ยวที่แล้วเนาะ
ภะคะวา พุ
ฝนมันตกพร้อม
ทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ป้าคือใส่ชุดงามได้พุ่นน่ะ
จาวะคาโต
สามชั้นสี่ชั้น
ภะคะสัตปฏิสนาริยาจมา
ว่าแดดนะโน้ย
เคยแดดเลยนะ
จาติยังติพุทธัญจาธัมมัญจาสังฆัญจะสัตปฏิสนาริยาจามา
เออเพิ่นเนี่ย
เด้อพอออกไปออกเนาะจะดีกา
ฮ้อนข่อยนะ คนกี่ฮ้อนเนาะ
เริ่มแต่ทั้งตะวันออกเด้อ
รู้จักว่าตัวเองฮ้อน
หันหลังปิดหลังจะพอละมุ่งหน้าตรงทางตะวันตกเนาะ
ฮะ แม่น
เอาไว้ลัดที่ระดับแรกเด้อใช้เป็นระดับลงเนาะเพราะว่าให้เป็นระบบระเบียบ
บอกเขาวัดยังฮ้อนว่านี่ ขนาดเขาวัดยังซ้ำนี่วะ แซ่นสะอิดเพิ่นไปลงบ่
พวกแนวคนรอถ่ายจาก ถ่ายรูปจะด้วยกันเลยเนาะ ให้เป็นระบบระเบียบเนาะให้เป็นเรื่องที่ว่าให้แข่งกันเด้อ
เอ้ยใส่อยู่เทิงบ่หรือใส่ใส่
ใจทางตะเวนออกแดดต่าง
อ๋อใส่อยู่พุ่นบ่
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อะระหะโต
เพิ่นก็เริ่มใส่แล้วบัดนี้เนาะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
เพิ่นสิวางบาตรอยู่พุ่นบ่
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เพิ่นใส่เบิดก่อนเฮาจังไปใส่
สัมพุ ทธัสสะ นะโมตัสสะภ
เนาะเพื่อลงมาอีกจากหัวแจก
สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอายุอัตนังเตสีทังยาวานิพานัง
ผู้เพิ่นกันนั่งพากันนั่งเป็นแถวอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
สามิธัมมังอายุอัตนังเตสีทังยาวานิพานังสานังกาสา
ผู้น้องวิวลี่ไปเล่นโทรศัพท์เลย น้องวิวลี่ไปอยู่กับยายเลย
มิสังฆังอายุอัตนังเตสี
โทรศัพท์ผู้
ทังยาวานิพานังสานังกาสา
แม่น
มิทุติยามปิพุทธังอายุวัตนังเต
ผู้บ่าวสภาก็ลงใช่ปะ
สี ทังยาวานิพานังสานังกาสา มิทุติยามปิธัมมังอายุวัตนังเตสีทังยาวานิพานังสานังกาสา
เด็กน้อยก็เล่นเล่นแซวอยู่
มิทุติยามปิสังฆังอายุวัตนังเตสีทังยาวานิพานังสานังกาสามิตติยามปิพุทธังอายุวัตนังเตสีทังยาวานิพานังสานังกาสา
ลูกข่อย คือสิอยู่เทิงเฮือนพุ่นแหล้วเนาะ คืออยู่จุ่มไปจุ่มมันแท้มื้อนี้ เย็นคืออยู่จุ่มนั่น มื้อ นี้พี่น้องคืออันแตกกันมื้อนี้ ว่าเย็นคืออยู่จุ่มนั่นพี่น้องคือแตกกันมื้อนี้
มิตติยามปิธัมมังอายุวัต
บ่แม่น
นังเต
หมู่ก็
สี
รู้สึกว่าหมู่ก็แตกกันเนาะมื้อนี้
ทัง พานังสา
ว่าบ่
นังกาสามิตติยามปิสังฆังอายุวัต
แบบแตกกันไปผู้
นังเตสีทังยาวานิพานังสานังกาสา
ทั้งนั้นเมียบ่เชียงเพิ่นกับผัวเพิ่นน่ะนั่งตากแดดหน้าเหลื่อมมงๆอยู่
มิอิติปิโส
โอ้ยชมได้เนาะ
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุ
มันโอ้เคยว่าควัน
ทโธ วิสาสารณะสัมปันโนโตโล
มันโหว่าข่อยเว้าเพิ่นน่ะยิ้มไปไป
กาวิตุอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสา
เอ้าเฮ็ดยังบ่พุ่น เจ้าเว้าข่อยฮ้อนกินนี่เจ้ายังฮ้อนกว่าข่อยวะนี่
นังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
เนาะ เพิ่นเว้าว่าข่อยฮ้อนกินนี่
สันทิ โกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญายิโก
มันแดดเนาะ
จัตตังเวติตาโตวิญโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโต
ทางแม่น้องเชอเพิ่นก็สิพากันไปใส่บาตร
สาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโน
ชุดเอาคักแท้นะ
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สองชุดปะทะกันบัดนี้
ยติตังจตาริปุริสา
สองชุดปะทะกันแหละผู้
ยุคานิอัตถาปุริสาภุคาเอสาภะคะวะโตสาวก สังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย
โอเคซะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวสาวทองสิได้จบคลิปไปแล้ว เดี๋ยวสิไปใส่บาตรเนาะ บ่สะดวกกับการถ่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้ว สบายดีป้าจ้อย โดย สาวบุญสบาย ไปก่อนเด้อ สบายดีเด้อ <laughs> ไปก่อนเด้อ สบายดีเด้อ <laughs> บ่ได้ยินเลย <laughs> ว่าไปก่อนเด้อ สบายดีเด้อ <laughs> ยังบ่ฮู้